ครับผมจะถ่ายทำ ขุนแผนผงพายกุมารหลวงปู่ทิม นะครับผมจะถ่ายให้ จะๆเลยนะครับ ดูนะครับ มันจะมีตำหนิตรงนี้นะครับนี่ตรงกีบบัวตรงนี้ก็มีตรงนี้นะครับถ้าองค์ไหนเรียบๆองค์ไหน เนี่ยไปหยาบมันจะเห็นชัดเลยนะครับไม่ว่าของเซียนทุกคนก็ต้องมีนะครับ นี่มันต้องมีติ่งตรงนี้นะครับ โทรศัพท์ก็ไม่ดีเลย ถ่ายไม่ชัดเลยอ่ะ มันจะมีมีติ่งตรงนี้นะครับนี่ก็มีตรงนี้นี่ นะครับมีทุกองค์นะครับถ้า ถ้าเนี่ยละเอียดนะครับถ้าละเอียด อันนี้ก็เป็น ศาลาโปเลียนนี่ก็เป็นเลขสามนะครับผมจะยกขึ้นมาให้ดู จับยกขึ้นมาให้ดูนะครับนี่ มันจะมีติ่งอยู่ตรงกีบบัวข้างบนนะครับ ผมจะถ่ายสามองค์ให้จะๆเลยนะครับ นะครับองค์ที่สองนะครับ ก็ตีโคดแบบเดียวกันเป็นศาลานะครับ เป็นศาลาเป็นเลขสาม นะครับ สวยไหมครับ แท้เลยนะครับ ดูในภาพรวมเลยดูเองเลยนะครับ ข้างล่างจะเป็นตัวจีนหรือตัวอะไรจากเลขสามลงมาตรงแขนขุนแผนนะครับตรงไหล่ขุนแผนก็มี ไอ้เลขสามหรือว่าศาลานะครับ แล้วองค์ต่อไปครับ พิมพ์เดียวกันเลยนะครับ องค์นี้ชัด สวยนะครับ องค์นี้เนื้ออย่างละเอียดกว่าพวกเขานะครับ เขา ถ้าเขาตำมวลสารมาบดมวลสารตำมวลสารมาละเอียดละเอียดมันก็ต้องเห็นตำหนิ ทุกองค์นะครับ นะครับผมพลิกด้านหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมครับ ตัวยัน คมชัดเลยนะครับ เห็นไหมครับ องค์ที่สามนะครับ องค์ที่สองนะครับ องค์นี้เป็นตะกรุดโทนนะครับ ยันพวกนี้มันจะว่าวๆตรงนี้นะครับ มันจะว่าวๆตรงนี้นะครับนี่มันจะว่าวๆตรงนี้หน่อยมันจะไม่ตรงนะครับพวกนี้มันจะไม่ตรงเท่าไหร่มันจะ เอียงเข้าไปนะครับ ทุกองค์นะครับต้องสังเกตให้ดูนะครับ ก็จะเอ็นเอ็นนะครับ ตรงนี้ก็ตะกรุดโทนเหมือนกันนะครับดูสิครับยันมันจะเอ็นเอ็น นะครับผมจะให้ดูข้างหน้าเลยนะครับ ยกให้ดู นะครับ สวยไหมครับ ผมจะจับโทรศัพท์นิ่งๆให้ดู ดูตัวกุมารนะครับ ดูในภาพรวมเลยนะครับ ครับดูองค์ต่อไปครับ สวยงามมากนะครับ ดูตัวกุมารสิครับคมชัดนะครับ กีบบัวข้างล่างสวยนะครับ โคตรเลขสามโคตรสลาปอเรียนโคตรเลขสามนะครับ องค์นี้ก็สวยไปอีกอย่างหนึ่งนะครับองค์นี้จะเนื้อละเอียด กว่าเพื่อนเขานะครับ นะครับถ้าต้องการก็โทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า แปด สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า สาม ห้านะครับ ชมก่อนดูก่อนนะครับ ครับขอบคุณครับ